ต้องมนตร์ไอยคุปต์ เขียนโดย อัญชรี บทนำ ผู้เป็นพ่อได้ทิ้งคำขอเอาไว้ตอนปาลินอายุสิบสองขวบ ปาล์มต้องหาทางเอาของในกล่องนี้ไปคืนที่เดิมให้ได้ พ่อจดรายละเอียดไว้ในกล่องหมดแล้ว เก็บรักษาไว้ให้ดีนะลูก อย่าแตะต้อง อย่าทิ้ง อย่าทำหาย อย่าบอกใครเด็ดขาด วันหนึ่ง ไม่ว่าจะอีกนานแค่ไหน ถ้าลูกมีโอกาสที่จะนำมันกลับไปคืนได้ ให้รีบทำโดยเร็ว ไม่กี่วันหลังจากคำขอนั้น พ่อก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ ผ่านพ้นงานศพของพ่อนับเดือน ปาลินจึงนึกถึงกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นขึ้นมา และนำมาเปิดดูข้างใน ในกล่องมีแหวนเก่าลักษณะแปลกตาวงหนึ่ง และกระดาษโน้ตที่มีลายมือของพ่อเขียนเอาไว้ว่า นำไปคืนยังสุสานฟาโรห์ณหุบเขากษัตริย์ประเทศอียิปต์ พยายามตามหาสุสานที่ปรากฏรูปลักษณะเดียวกันกับบนเรือนแหวน กระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่พับไว้ในกล่อง มีเนื้อความที่ยาวกว่า เป็นคำบอกเล่าเรื่องราวจากพ่อว่า พ่อได้แหวนวงนี้มาจากเพื่อนชาวอาหรับผู้หนึ่ง สมัยที่เคยไปทำงานในตะวันออกกลาง เพื่อนผู้นั้นบอกกับพ่อว่า ทุกคนที่ลองสวมแหวนวงนี้เข้าที่นิ้ว ล้วนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งญาติผู้ใหญ่ของเขาคนหนึ่งเคยเป็นโจรปล้นสุสาน และตกทอดแหวนวงนี้มาในครอบครัว โดยไม่ได้บอกว่ามาจากสุสานของฟาโรห์พระองค์ใด พ่อบอกกับเพื่อนว่าไม่เชื่อตำนานดังกล่าว ทว่าเมื่อรับแหวนมา พ่อก็ไม่เคยสวมแม้แต่หนเดียว ได้แต่เก็บไว้ในกล่องอย่างเงียบเชียบ จนลืมนึกถึงมันไปเลย กระทั่งวันหนึ่ง แม่ไปพบแหวนที่พ่อเก็บรักษาไว้อย่างดี จึงคิดไปใหญ่ว่าพ่อนอกใจ พ่ออธิบายอย่างไรแม่ก็ไม่เชื่อ ยิ่งพ่อแสดงความหวงแหนแหวน แม่ยิ่งโกรธ เมื่อพ่อตวาดเสียงแข็งว่าห้ามแตะต้องแหวน แม่จึงโมโหจนหน้ามืด กระทั่งดึงดันสวมแหวนเข้าที่นิ้วตน เจตนาจะยั่วโทสะพ่อ ไม่นานแม่ก็เสียชีวิต ทำให้พ่อตรอมใจ ป่วยหนัก และสิ้นลมในเวลาต่อมา ข้อความตอนหนึ่งในจดหมายของพ่อกล่าวไว้ว่า ช่วงที่พ่อป่วยหนักอยู่นั้น คืนหนึ่งมีผู้หญิงมาเข้าฝัน บอกกับพ่อว่าขอให้ลูกสาวของพ่อ ซึ่งก็คือปาลิน เป็นคนนำแหวนไปคืนยังสุสาน เมื่อเธอโตเป็นผู้ใหญ่ ตอนนั้นปาลินยังเด็กนัก จึงได้แต่กลัวและไม่มีความกล้าพอจะทำประการใดกับแหวน นอกจากเก็บไว้เพื่อรอเวลาอย่างสงบ เธอไม่ทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกี่ยวพันกันหรือจริงเท็จประการใด แหวนนี้เป็นสมบัติฟาโรห์จริงหรือไม่ แต่เธอก็ไม่เคยลองสวมแหวนดังกล่าวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่แม้แต่จะสัมผัส นับแต่ได้รับมาจากพ่อ และเปิดดูครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ในกล่องเช่นนั้นมา เป็นเวลาถึงสิบปีเต็ม เรื่องเล่าถึงคำสาปของสุสานกษัตริย์แห่งอียิปต์โบราณ เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ทั้งโจรปล้นสุสาน นักโบราณคดี นักอียิปต์วิทยา และบรรดาเศรษฐีนักสะสมสมบัติเก่าแก่ทั้งหลาย ต่างเคยประสบเคราะห์กรรมจากคำสาปเร้นลับมาแล้วแทบทั้งสิ้น หลายคนที่เกี่ยวข้องมักตายตกตามกันในเวลาไล่เลี่ย บนผนังสุสานมีจารึกคำสาปแช่งเอาไว้ทำนองว่า ใครรบกวนการหลับไหลแห่งเจ้าของสุสาน มันผู้นั้นต้องมีอันเป็นไป แม้ว่านักสำรวจบางส่วนจะเสียชีวิต เพราะสูดอากาศที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียจากสุสาน ทว่าก็มีอีกหลายกรณีที่เสียชีวิตอย่างชวนพิศวง แม้แต่เรือไททานิกยังเป็นหนึ่งในรายการหายนะที่มาจากอาถรรพ์คำสาป เพราะเชื่อกันว่ามีผู้แอบขนหีบพระศพเจ้าหญิงพระองค์หนึ่ง
Sample complete. Ready to continue?